เข้าป่าเพื่อมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ น่ารักจังเลย โอ้ย ตัวเอง เสียใจอ่ะ กล้องใหญ่ใช้ไม่ได้
เออทำไมอ่ะ
ให้ถ่ายให้แล้วที่ออฟฟิศ
กดแล้วใช่ไหม
เออใส่กล้องนี้เราก็ไปถ่ายอันนี้เอา
น่ารักปะ เออ มือปิดหน้าเสือ
อืม
ทำยังไงดีให้มันแบบ ถ่ายยังไงอ่ะ เธอกดฉันหน่อยสิ กดให้มันแบบ จริงๆ
ก่อนนะ
อุ้ยอย่ากินข้าว
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เฮ้ยอ้วนถ่ายรูปสวยปะ อ้วนถ่ายรูปสวยไหม ถ่ายรูปสวย เฮ้
เขินเลยบอก
ยไงอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
บอกกูเขินเลย
เปล่ากูถ่ายรูปเด็กดิบ
จับมือกัน
แน่นอนว่ะอ้วน่
หนึ งสอง
แก
ได้ไหม ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ มันไม่ดูเอออย่างนี้แหละขึ้นมาหนึ่งสอง
เออได้อยู่นะ
ไม่สวยอ่ะ
ใช่ใช่อย่างนั้นได้อยู่
ไม่แต่ไม่เป็นสีดำ
เขาไปแต่งได้ไม่ เอาวิว ได้พอสมควรอะ
เออก็สวยอ่ะเออมันอยู่ข้างบน
แล้วกูต้องทำมือยังไง
ก็แต่สบายใจเฉิบ
เฮ้อย่างนี้ได้ทำอย่างนี้ ไม่ลงแบบซิงเกิล
ก็คือ
ทำท่าเหรอ ทำไมตัว
กดรัวๆนะ
เอางี้
แต่ฝั่งเนี้ยสวย เดี๋ยวก่อนนะ
ใกล้ไป
ไม่บอกว่าส่งผมผิดฝั่งนั้นสวยเหรอ
อืมอันนี้ไม่ค่อย
แล้วนั่งตรงไหน การมันก็ไปเดิน
เกียร์สวย
มันได้วิวไอ้นี่
อุ้ยได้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 แดดมาแล้ว
มันได้วิวหญ้านี่ไงได้วิวหญ้า slope ลงไปนู่นอ่ะมันสวย
ไปทางนี้ ตัวเอง
เออจริงๆ
เดิน
เดิน จับมืออย่างนี้สองคนแล้วก็หันหน้าไปฝั่งนู้น
ยืนเฉยๆนะ
เออ อย่างนี้แหละเออ เออ พูดไม่เออเออ แล้วแต่อยากหันยังไงก็ได้
อาหารฝั่งนี้ด้วย
ม่อนคอมอ่ะ
มอนยืดอกหน่อย
เออ อันก็เกรงเกิน
แล้วก็ชี้ชี้ชี้
เออ
เองชี้เข่าดูปกติเองก็ชี้สิ ได้ไหม
ได้ถ่ายไปเลยทำอะไรก็ทำไปเถอะ
แล้วก็ อะไรอีก
จะล่วงจะล่วง
ไม่เอาไม่กระโดด หนึ่งสอง
เบาๆนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ได้ปะ ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได
อุ้
้
มเขาได้ไหม เด็กอุ้มได้ไหม เองได้อยู่ฝั่งนี้
แต่เอ็นฟิตเสียงวีเดี๋ยวได้ไอ้ยี่กี้ได้
เองฝั่งนี้
ไปก่อนนะ
กลัวกลิ้งตกเขา
หนึ่ง เอาใส่แว่นก็ดีอยู่แล้ว
อันนี้
เอาฮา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 ทิ่มตาทิ่มตาไง
แล้ว
เล่นมุกทิ่มตา <laughs> หนักหนัก เล่นมุกทิ่มตาไงเล่นมุกอะ
ตัวเองอ่ะไม่เนียนเลย
โอ้ยสวยอ่ะ เออนี่แหละหนึ่งสอง ทำไม
ได้ไหม
ม่อนแบบว่าหวานหวานกันหน่อยดิอ่ะ หนึ่งสอง อ่ะกูก็มองไม่เห็นพวกมึง
นี่ไงนี่ไง
เออนี่แหละหนึ่งสอง
ต้องนั่งตรงนี้
หนึ่งสองสาม
วิวสวยปะ
อืมอืม ทำไมเน็ตใคร
อืมมันมา
ของกูนี่แหละมันมีสัญญาณมาก
กระโปรงชุบ หนึ่งสอง
เอาไม่มองฝั่ง
น่ารัก
เอียง ทำ โดด
ท่านี้ท่านี้
โดดเต้น
เคยไหม ถ้ากระโดดเหรอ
ระวังกระโดดแล้วร่วงมา
โอ้ตัวเคยมานะหนึ่งสองสาม
ต้องกระโดดแบบ ติดค้าง
โอ้โห ใครจะกระโดดได้
หนึ่งสอง
เกะขาก็โกง
เรื่อยถ้าอยากให้ดูต้องโดด
เหนื่อยแล้วอ่ะ หนึ่งสองสาม
ไปก่อนนะ
มันกูเหนื่อย มันกูเหนื่อยปะ
ไม่กระโดดชุบไม่ได้ชุบไม่ลอยอ่ะเดี๋ยวดูมอนดิเอ็งรู้ว่า
ได้ยังได้ยัง เอา โอ้โอ้กูเอาแค่นี้แหละไม่ต้องลอยหรอก
เออเออว่ะ
มันก็กระโดดแล้วก็เตะจับดึงไว้
ดึงลงมา
ลมเย็นดี สบายมาก วิวก็สวยมาก อยากนั่งอยู่ตรงนี้นานๆเลย
จะไปยังไงอ่ะ
มาตรงนี้
กลัว
ระวังนะ